กรชาวสวนยางจังหวัดตรัง ชี้แจงการนัดรวมตัวชาวสวนยางในวันพรุ่งนี้ว่าไม่ใช่การชุมนุมประท้วง แต่เป็นการระดมความคิดเห็นเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติการยางให้กับสนช.พิจารณาขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาราคายางทั้งระบบ นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำทางผู้อำนวยการกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางและตัวแทนเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัดเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาราคายางพาราทั้งระบบโดยเฉพาะโครงการมูลภัณฑ์กันชนเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางการเปิดตลาดกลางรับซื้อยางแผ่นดิบการผลักดันให้จังหวัดตรังเป็นตลาดกลางยางพาราและการพิจารณาส่วนต่างราคารับซื้อน้ำยางสดจากสมาชิกสหกรณ์ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ด้านนายประทบสุขสนานประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดตรังและผู้จัดการชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางตรังได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้พร้อมยืนยันว่าการนัดรวมตัวของเครือข่ายชาวสวนยางภาคใต้ในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่การชุมนุมประท้วงแต่เป็นเพียงการประชุมระดมความคิดเห็นเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติการยางให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.พิจารณารวมทั้งหารือปัญหาราคายางพาราตกต่ำและกำหนดทิศทางการแก้ปัญหาเพื่อเสนอให้รัฐบาลแก้ปัญหาให้ตรงจุดเนื่องจากเห็นว่าปัจจุบันราคายางพาราในแต่ละพื้นที่มีความเหลื่อมล้ำกันอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เตรียมส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทางจังหวัดจัดทำข้อสรุปนำเสนอรัฐบาลต่อไป